สินค้ามือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆในไทย หลายๆอย่างขายยากที่ญี่ปุ่นก็ยังขายได้ในเมืองไทยฉันรู้สึกขอบคุณที่พวกเขากลับมาใช้ผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นอีกครั้ง แค่ได้รู้ว่ายังมีประเทศที่สนใจญี่ปุ่นอยู่ก็ซาบซึ้งมากแล้ว คนจากประเทศไทยเหรอเนี่ย ดีใจนะที่คนไทยพูดถึงแต่สิ่งดีๆของประเทศเรา มีทัศนคติความคิดต่างจากคนทวีปอื่น ญี่ปุ่นน่าจะต้องพยายามทำให้ดีเพื่อคนเหล่านี้นะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพีชาจาก marumura และวาเจแปนนะคะ เพื่อนๆคะพีชาไปเจอสกู๊ปข่าวหนึ่งเกี่ยวกับเมืองไทยมาอีกแล้ว ยอดวิวเป็นล้านเลยนะคะ แล้วก็มีคนญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย คลิปนั้นก็คือของมือสองของญี่ปุ่นเป็นที่นิยมในต่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหนประเทศอะไร แล้วรายการก็ตั้งคำถามว่าคนญี่ปุ่นรู้ไหมว่าของที่ใช้แล้วแต่ยังสภาพดีอยู่ของประเทศเราเนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีความต้องการอยู่ แล้วไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ แต่ว่าขายกันเป็นโกดังใหญ่เลย แน่นอนว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะคะ วันนี้พีชาก็เลยจะมา recap รายการนี้ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
ในช่วงที่โควิดเริ่มซบเซาทำไมพวกเราถึงต้องใส่หน้ากาก อากาศก็เริ่มจะดีติดที่ร้อนทั้งปีแต่แล้วหายใจลำบาก แต่โควิดมันยังไม่ไปไหนเห็นคนแน่นๆบนรถไฟเป็นต้องกายหน้าผาก ฝุ่นผง PM ก็เช่นกันถึงวันนี้ไม่มีแต่ใช่ว่ามันหายขาด ยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้พออากาศเริ่มแย่จมูกมันมีน้ำป่า ส่วนคนที่ขี้เกียจแต่งหน้าก็เอาหน้ากากพรางตาสะดวกสบายสุดๆ บางคนไม่ได้เป็นอะไรแต่สีสันโดนใจก็เอาไป match เสริมลุคแล้วหน้ากากแบบไหนถึงจะดีขอแนะนำเลยพี่นี่คือหน้ากาก 4D
แรกเริ่มรายการก็จะพาไปดูที่มาที่ไปของธุรกิจนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากที่ญี่ปุ่นจะมีบริษัทที่รับซื้อของที่บ้านคนญี่ปุ่นไม่ได้ใช้แล้ว เขาจะมีร้านรับซื้อโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าพวกของใหญ่ๆอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะมีรถไปขนถึงบ้าน แล้วพอรับซื้อแล้วก็จะขนไปไว้โกดังใหญ่ที่จังหวัดไซตามะ ของในนี้ก็จะมีทั้งของใหม่และก็ของที่ใช้แล้วนะคะ เรียกว่าของ reuse ซึ่งก็จะมีการแพ็คของที่เห็นเหล่านี้เนี่ยลงกล่องแล้วก็ส่งไปยังประเทศหนึ่ง ประเทศนั้นก็คือประเทศไทยนี่เองค่ะ พอของมาถึงไทยแล้วของก็จะถูกขนมาเรียงไว้ในโกดังแห่งหนึ่งนะคะ รายการก็ไปถ่ายทำที่โกดังในไทยต่อ ที่เห็นในนี้มีของประมาณ 6,700 ชิ้น โกดังก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ของที่ขายดีก็อย่างเช่น กระเป๋านักเรียนรันโดเซรุ ของแต่งบ้าน หมวกคาบูโตะ อันนี้จะเป็นหมวกที่ซามูไรใส่ตอนออกรบนะคะ แล้วก็มีของแต่งบ้านอย่างพวกภาพในกรอบรูปที่เป็นภาพสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีถ้วยแก้วตุ๊กตาญี่ปุ่นไปจนถึงแฟชั่นอย่างเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า พนักงานบริษัทที่รับซื้อของญี่ปุ่นมาขายในไทยเขาก็บอกว่าสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆในไทย หลายๆอย่างขายยากที่ญี่ปุ่นนะคะ อย่างเช่นพวกของแต่งบ้านอย่างที่เห็นนี้ คนญี่ปุ่นไม่คิดว่าจะขายได้ก็ยังขายได้ในเมืองไทย รายการก็อยากรู้ว่าทำไมของ reuse จากญี่ปุ่นถึงเป็นที่นิยมในเมืองไทย ก็เลยไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่ร้านนะคะ ลูกค้าที่มาที่นี่เกือบทุกวันเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าที่บ้านมีของญี่ปุ่นเยอะมาก ของที่ญี่ปุ่นมีมาตรฐานใช้งานได้ดี ราคาไม่แพงมากแล้วก็ยังทนใช้ได้อีกนานเลยนะคะ ตัดภาพมาอีกรายการที่ทำสกู๊ปข่าวนี้เหมือนกัน รายการสัมภาษณ์ลูกค้าที่มาซื้อของ reuse คุณผู้หญิงไทยท่านนี้เนี่ยชี้ไปที่น้องหมาของเธอนะคะ แล้วก็บอกว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันดีมากๆนะคะ ทนทาน ชอบญี่ปุ่นมากๆ ตั้งชื่อหมาว่าเจแปนเลยละค่ะ อย่างคนคนนี้เขาก็บอกว่าคนไทยเชื่อว่าของที่มาจากญี่ปุ่นคือของที่มีคุณภาพดี นอกจากลูกค้าธรรมดาแล้วก็ยังมีคนที่รับซื้อของไปขายต่ออีกทอดหนึ่งด้วยนะคะ แต่ที่รายการตกใจก็คือมีพ่อค้าคนหนึ่งค่ะ เขามาซื้อของแบบเหมากล่องแบบที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของข้างในคืออะไรนะคะ ประมาณว่าเปิดดูของข้างในไม่ได้ แต่ว่าซื้อเหมาแบบปิดกล่องไปเลย แล้วรายการก็มาถ่ายทำโกดังอีกแห่งหนึ่งที่นี่ก็มีคนไทยมากมายมารอโกดังเปิดเพื่อเข้าไปจับจองสินค้านะคะ ก็เป็นภาพที่ลูกค้าประมาณ 40 คน ยืนรอพร้อมเพรียงกันด้วยความเงียบ และพอคนของโกดังให้สัญญาณถึงเวลาเปิดโกดัง พอให้สัญญาณเริ่ม ลูกค้าชาวไทยที่รออยู่ก็วิ่งเข้าไปเหมือนวิ่งแข่งนะคะ แย่งกันเข้าไปหยิบจับของอะไรหยิบได้ก็หยิบนะคะ ฉากนี้ทำเอาคนดูตกใจเหมือนกันนะคะว่าของญี่ปุ่นมันเป็นที่ต้องการขนาดนี้เลยเหรอในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคนที่มาจับจองก็จะเอา Post-it มาแปะของที่จะซื้อไว้นะคะ เหมือนเป็นการจองไว้ค่ะ ซึ่งเธอเป็นแม่ค้าเอาไปขายต่อ เธอบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ญี่ปุ่นเนี่ยขายดีไม่เคยมีพอเลยนะคะ ในบรรดาหลายๆคนที่รายการไปสัมภาษณ์เนี่ยรายการให้ airtime คุณคนนี้เยอะสุดเลยค่ะ เขาเป็นผู้ขายคนหนึ่งชื่อว่าคุณกบ พิชาไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะคะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นพากมาว่ากบบุซังค่ะ เลยเดาว่าน่าจะชื่อคุณกบ คุณกบก็เป็นผู้ขายอีกคนนะคะที่ทำรายได้จากธุรกิจนี้ เขามาซื้อของที่นี่แล้วก็เอาไปขายแบบไลฟ์ออนไลน์ให้คนมา F ในไลฟ์นะคะ รายการก็เลยขอตามไปดูคุณกบไลฟ์ขายของด้วย คุณกบบอกว่าได้เลยครับ วันต่อมาเหมือนคนละคนกับเมื่อวานเลย วันนี้คุณกบเปลี่ยนลุคแล้วนะคะ รายการก็ถ่ายที่คุณกบขายในไลฟ์มันมากค่ะเพื่อนๆ สไตล์เฮฮาตลกขบขันคนไทยชอบชอบ แต่งหน้าทาปากก่อนไลฟ์เพิ่มความสวยความมั่นใจ สมัยก่อนคุณกบเขาทำงานเป็นพนักงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเงินเดือนประมาณ 9,000 บาท แต่ว่าตอนนี้มาไลฟ์ขายของญี่ปุ่นแค่ชั่วโมงครึ่งก็ได้เงินเป็น 2 เท่าของเงินเดือนสมัยก่อนแล้ว แล้วรายการก็จบที่ไลฟ์ของคุณกบด้วยความสนุกสนานนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็มีคนญี่ปุ่นมาดู 2 ล้านวิว ความเห็นจากคนญี่ปุ่นพันกว่าคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปพี่ชาก็จะเลือกบางคอมเมนต์มาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะ เริ่มจากคุณคนแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าฉันรู้สึกขอบคุณที่พวกเขากลับมาใช้ผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นอีกครั้ง แค่ได้รู้ว่ายังมีประเทศที่สนใจญี่ปุ่นอยู่ก็ซาบซึ้งมากแล้ว คนต่อมาค่ะบอกว่าดีใจที่ญี่ปุ่นได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากคนไทย และคนต่อมาก็บอกว่าดีใจนะที่ของที่ไม่ได้ใช้ยังเป็นประโยชน์กับใครสักคนโดยไม่ได้ถูกทิ้งไป คุณคนต่อมาค่ะบอกว่าเราจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อไม่ให้สูญเสียความไว้วางใจนี้ และคนต่อมาบอกว่าการรีไซเคิลสินค้าบางอย่างเนี่ยมันใช้ต้นทุนแล้วก็พลังงาน แต่ว่าวิธีนี้ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลแต่ว่าถูกส่งไปใช้ต่อเลย เป็นการจัดการที่มีประสิทธิภาพมาก เป็นไอเดียที่ดีมากๆ คุณคนนี้ค่ะบอกว่าคนไทยทุกคนขอบคุณมากๆ เหมือนได้ช่วยสิ่งแวดล้อมไปด้วยเลย และคุณคนนี้ค่ะบอกว่าคาดไม่ถึงเลย ของบางอย่างไม่ใช่ของอุปโภค ไม่ใช่สินค้าจำเป็น ไม่ใช่ของที่แพงด้วยซ้ำแต่ก็ยังขายได้ ขอบคุณคนไทยมากๆ คุณคนนี้ค่ะบอกว่าหลังจากดูจบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ ที่ของเหล่านี้ถูกนำไปใช้ใหม่อีกครั้งโดยไม่สูญเปล่าในประเทศไทย คุณคนนี้ค่ะบอกว่าญี่ปุ่นหลังจากนี้จำนวนประชากรแล้วก็ปริมาณสินค้าที่ผลิตออกมาคงจะลดลง แต่ว่าเราต้องรักษาคุณภาพและความไว้วางใจนี้ต่อไป ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่าแค่ดูอาเจคนสุดท้ายของรายการก็ได้รับความสดใสแล้วน่าจะหมายถึงคุณกบนะคะ ที่เปลี่ยนลุคแต่งหน้าทาปากแล้วก็ไลฟ์อย่างเมามัน แค่ดูก็รู้สึกสดใสได้กำลังใจจริงๆค่ะ คนต่อมาค่ะบอกว่าคนจากประเทศไทยเหรอเนี่ย ดีใจนะที่คนไทยพูดถึงแต่สิ่งดีๆของประเทศเรา มีทัศนคติความคิดต่างจากคนทวีปอื่น ญี่ปุ่นน่าจะต้องพยายามทำให้ดีเพื่อคนเหล่านี้นะ คนต่อมาค่ะบอกว่าดูแล้วฉันชอบคุณกบมากๆขำจริงๆนะคะ อีกคนค่ะบอกว่าเชื่อเลยว่าคนซื้อของเพราะว่าชอบ character คุณกบ สดใสร่าเริงเหมาะกับการขายของมากๆ แล้วรายการก็ไม่ได้ลงช่องคุณกบไว้นะคะ พี่ชายอยากจะตามไปดูเลย คนญี่ปุ่นชมคุณกบเยอะมากๆ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่คอมเมนต์มาขอบคุณอย่างเดียวนะคะ บางส่วนของคอมเมนต์เนี่ยก็แสดงความเป็นห่วงด้วย อย่างคุณคนนี้เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้เยอะเกินไป เกรงว่าจะไปทำให้รายได้ของคนในพื้นที่ลดลงหรือเปล่า อีกคนก็เป็นห่วงเหมือนกัน บอกว่าดีใจนะที่คนไทยชอบ แต่ก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราอาจจะไปทำให้อุตสาหกรรมในท้องถิ่นของคนในประเทศไทยซบเซาหรือเปล่า คนต่อมาค่ะบอกว่าอยากจะแนะนำร้าน Hard Off ให้คนต่างชาติรู้จักเลย อาจจะเป็นขุมทรัพย์ของใครหลายๆคน ร้าน Hard Off เนี่ยเป็นอาณาจักรร้านขายของมือสองชื่อดังมากๆของญี่ปุ่นนะคะ มีของมือสองดีๆเยอะมากๆ ใครไปญี่ปุ่นเนี่ยแนะนำเลยนะคะ และคนสุดท้ายค่ะบอกว่าฉันชอบคนไทยมากๆ จนตั้งชื่อลูกว่าน้ำปลาล่ะคิดดู
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศการซื้อขายของมือสองจากญี่ปุ่นกันที่โกดังเลยนะคะ แล้วรายการนี้เนี่ยก็ทำให้คนญี่ปุ่นรู้ว่าคนไทยชื่นชอบสินค้าญี่ปุ่นขนาดไหน ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาก็ซาบซึ้งดีใจมากๆเลยนะคะ อย่างกระเป๋านักเรียนรันโดเซรุเนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่ทำขึ้นอย่างดีทนทานมากๆ แต่พอลูกเรียนจบไม่ได้ใช้ทั้งๆที่ยังสภาพดี แล้วพอได้รู้ว่ามีคนไทยที่ชื่นชอบนำมาใช้ประโยชน์ต่อได้อีก คนญี่ปุ่นเขาก็ดีใจมากๆเลย เรียกได้ว่าสิ่งของจะมีค่าก็เมื่อได้ถูกส่งต่อไปอยู่ในมือของคนที่เห็นค่านะคะ และสำหรับวันนี้พี่ชาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อาการไม่ดีเอาหน้ากาก 4D ไปใส่
หน้ากากอนามัยของซีซีเบลล่าสีสันหลากหลายแม้ได้ทุกลุคทุกสีใส่แล้วหน้าเรียวทันทีไม่ต้องพึ่งแอป ใส่สบายหายใจสะดวกไม่อึดอัดทืดทัดหรือฟืดฟัด มาพร้อมกับการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ไวรัสแบคทีเรียได้ถึง 99%มีไว้อุ่นใจอุดหนุนได้ที่สปอนเซอร์สุดน่ารักของเรา ร้านฮาจิมารุลิงร้านอยู่ด้านล่างเลยจ้า
ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ LINE @มารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า